ต้ม หน่อไม้ให้มัน หายขมนะคะ วันนี้เราจะแกงหน่อไม้ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำ แกงหน่อไม้นะคะ ไปรอชมค่ะ อันดับแรกใส่ข้าวเบือแล้วก็พริกลงไปเลยนะคะ อันนี้ข้าวเบือ พริกเราไม่ เอาละเอียดนะคะ เดือดเราก็จะใส่ผงชูรสรสดีเลยนะคะ นิดนึงค่ะ ไม่ได้แกงเยอะนะคะวันนี้ ใส่ปลาร้า 4ช้อนก่อนนะคะ วันนี้ใส่น้ำเยอะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ ต่อไปใส่เห็ดนะคะ เห็ดขม เห็ดผึ้งหวานจ้ะ ไม่ขมนะคะ บวบจ้ะ รอนะคะ <laughs> บวบชิ้นใหญ่มาก คนนะคะ พริกลงไปตามใจชอบนะคะ ลูกโดด <laughs> รอบวบสุก เราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ต่อไปก็จะใส่ผัก อันนี้ผักกระแยงนะคะ ใส่มันลงไปเลย ผักขาค่ะ ใส่มันลงไปเลย อื้อหือหอมมาก สวัสดีจ้า มาจ้า วันนี้มากิน แกงหน่อไม้ เห็นไหมคะ ทำเองเพิ่งเสร็จ กับไก่ทอด <laughs> ไหม้แล้ว มาจ้า มากินด้วยกัน แกงหน่อไม้นะคะ